เมื่อก่อนไม่คิด ไม่เคย ไม่เลย ไม่เคยมีใคร ภายในสี่ห้องหัวใจ ข้างในไม่เคยมีเธอ แต่กลับมาพบมาเจอกับเธอเหมือนดังฝัน เธอเดินเข้ามาในใจ เป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้ เธอคือเงิน เธอคือไฟ มาทำใจใครๆ ให้ร้อนรุ่ม เธอเป็นคนอันตราย จะดีร้ายยังไง ก็มีคนต้องการ ตกเป็นทาสเธอ ออกไปหาเธอตั้งแต่เช้า เธอทำคนดีให้เลว คนเลวให้ดี
Okay. 5 minutes. 5 to 10. Just tell me. Next time.